เชื่อว่าประชามติจะออกไงผมเดาไหม
ค่ะพี่ยุทธเดา
เดี๋ยวสวเขาได้14คนแล้วใช่ไหม
ค่ะ
จะไปประชุมเป็นกรรมาธิการร่วมกับสส14คน
ค่ะ
ซึ่ง14คนของสวความเห็นไปในทิศทางเดียวกันเลยคือ
ก็คือเสียงข้างมาก2ชั้นค่ะ
ของสสเขามีความเห็นว่า
เขายังยืนเหมือนเดิมว่าเสียงข้างมากชั้นเดียว
พี่เดานะ
ค่ะ
ว่า ทางด้านของกรรมาธิการร่วม อาจจะยอมตามสว อาจจะเป็นเพราะใครที่เป็นสสบางคนมาโหวตให้ทางนี้ก็ได้นะ ฮะ
เพราะว่าในกรรมาธิการในส่วนของสสก็จะมีมาจากหลายพรรค
ไม่ต้องมาโหวตให้งดออกเสียงก็พอ ถูกไหม
จริงด้วย
14 14ถูกไหมสวเขายืนยันเสียงข้างมากสองชั้นโหวตครบเลย14 อีกฝั่งหนึ่ง12อีก2คนงดออกเสียงสวชนะแล้ว
14 ใช่ใช่ค่ะ
แล้วมันจะเร็ว
ค่ะ
ถ้าตามนี้คือเร็วเนี่ยแปลว่าถ้ายืนยันนะ ต่างคนต่างยอมนะ หมายถึงว่าไม่ถ้าสส ยืนยันว่าไม่ ฉันจะกลับมารอ180วันแล้วจะหยิบขึ้นมาลงมติของสสอีกทีหนึ่ง ซึ่งถึงวันนั้นไม่แน่ว่าจะได้นะ อ๋อได้สิเพราะมีพรรคประชาชนเขาจะเอาใช่ไหมแต่เอาเป็นว่า มีแนวโน้มว่าจะยอมไม่มีประชามติแบบใช้กฎหมายปัจจุบันนี่แหละ คือกฎหมายที่ใช้เสียงข้างมากสองชั้น แล้วไปประชามติกัน
ค่ะ
ในช่วงต้นปีหน้าเลย
ค่ะ
พี่เดาว่าออกอย่างนั้นนะ
ค่ะลองดูของสสหน่อยได้ไหมคะ14คนมีใครบ้างมันมีจากหลายพรรค
โอ้ย น้องเรียกกระทันหันไปไหม
เหมือนเราเคยทำ
ไม่เคยทำแต่เราทำเยอะมาก มันจะไปหายากไหม อ้าว
ตอนนั้นมีรายชื่ออยู่เลย14ท่านก็จะมีจากหลากหลายพรรคมีจากพรรคภูมิใจไทยด้วยจำไม่ได้ว่า2
น้องไบร์ทถ้ามองในมุมเมื่อวานนี้ในสวน้องไบร์ทคิดยังไง เขาก็พูดตรงๆอะนะ ฝั่งสวเสียงข้างน้อยก็บอกนี่จะไม่แบ่งเก้าอี้ให้มั่งเลยเหรอกรรมาธิการร่วมเนี่ย ฝั่ง14คนนั้นบอกว่าไม่ได้ต้องเลือกเอาเฉพาะที่มีความเห็นว่าเสียงข้างมากสองชั้นนี่ใช่ไหมน้อง
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ไหนฟังเสียงสวสักนิดหนึ่งไหม
สวนันทนาเป็นเสียงข้างน้อยค่ะแล้วก็สวพิสิทธิ์นะคะที่ลุกขึ้นโต้ค่ะ
ไม่ มาก็จะไปกินข้าวแล้ว
ที่สภานั้นไม่เห็นความสำคัญของเสียงข้างน้อย ประชาชนที่นั่งฟังการอภิปรายอยู่นั้น เขากำลังตั้งข้อสงสัยว่าวุฒิสภาแห่งนี้เป็นวุฒิสภาของใคร ไม่ใช่วุฒิสภาของประชาชนหรือ
14 ท่านที่จะไปร่วมกับสภาผู้แทนราษฎรก็ต้องเป็นผู้ที่เห็นชอบกับการแก้ไขเพิ่มเติมเท่านั้นนะครับขอย้ำตรงนี้ไม่ได้มีสัดส่วนอะไรขอชี้แจงประชาชนให้ทราบด้วยประเด็นหลักๆคือต้องคนที่แก้ไขยกมือที่ต้องการแก้ไขพระราชบัญญัติฉบับนี้เท่านั้นเลยนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับ
ในการที่จะให้มีสัดส่วนของคนที่คิดต่างเข้ามาแปลว่าท่านกำลังยึดหลักของเผด็จการไม่ใช่ประชาธิปไตยอันนี้น่าผิดหวังเป็นอย่างยิ่ง
ผมไม่ได้มีความคิดเป็นเผด็จการอะไรทั้งนั้นนะฮะและผมเชื่อว่าสภาแห่งนี้เนี่ยเป็นสภาที่ไม่ได้มีพรรคมีพวกหรือมีการเมือง พรรคการเมืองมาเกี่ยวข้องสัดส่วนของคนที่จะไปคุยกับคนที่เห็นชอบกับพรบฉบับนี้เนี่ยมันก็ควรจะเป็นคนที่ต้องเห็นต่างกับทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
นี่ มันก็ตรงๆอะนะ มันต้องไปเอาคนที่มีความคิดแบบนี้ เกิดเอาเสียงข้างน้อยไปมีความคิดอีกแบบเดี๋ยวไปยกให้ทางฝั่งนั้น
ค่ะ
หรือยังไง